โต อดีตนักร้องนำวง Silly Fools ร่วมมือ CPO กับ NSL Food บริษัทผู้ผลิตแซนด์วิชอบร้อน เปิดตัวแซนด์วิชรสชาติใหม่ล่าสุดเนื้อย่างซอสแจ่วชีสโทสต์แซนด์วิชที่รังสรรค์ขึ้นจากเนื้อวัวคุณภาพดี และซอสแจ่วสูตรพิเศษที่ผสมผสานรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของร้าน เนื้อแท้ให้เข้ากับความสะดวกสบาย มาเป็นแซนด์วิชอบร้อน ภายใต้คอนเซ็ปต์นัวแท้แซ่บใหม่ใกล้บ้านนำเมนูเด็ดจากร้าน เนื้อแท้มาเสิร์ฟให้ทานกัน เนื้อย่างซอสแจ่วชีสโทสต์แซนด์วิชพร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้าน 7-Eleven ทั่วประเทศ ในราคาเพียง 49 บาทเท่านั้น
สำหรับตัว Product นี้ที่ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นวิธีที่ดีมากที่จริงๆแล้วเราอยากจะให้สเต็กของเราเนี่ยออกไปเยอะๆแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่สเต็กมัน จะขายในเซเว่นนะครับแต่ทำไงได้ก็คือทาง NSL ก็เสนอว่าเป็นขนมปังใส่เนี่ยมันน่าจะไปได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ เขาก็เป็นแบบเหมือนกับกูรูทั้งเรื่องทางด้านผลิตภัณฑ์ที่เป็น process เนี่ยทำยังไงให้มันรสชาติพยายามให้ถึงของสดให้ได้เนี่ยเขาก็พยายามเต็มที่แล้วก็มันก็กลายเป็น product นี้นะครับแล้วก็ มันก็คือตัวเนี้ยนะครับแซนด์วิชเนื้อย่างซอสแจ่วเริ่มต้นมันต้องเริ่มต้นจากผมเปิดร้านอาหารเลยนะ มันก็เลยร้านมันก็ดัง ร้านดังเสร็จปั๊บมันก็มาเป็นแซนด์วิชก็คือมันมาจากว่าโอเคตัวสเต็ก แจ่วเนี่ยเป็นสเต็กยอดฮิตเรา 7-Eleven สนใจ NSL สนใจทำยังไงให้มันเป็น mass กว่านี้นะครับเพราะชิ้นในร้านอาหารมันก็แพงใช่ไหมฮะเนื้อ นี่คือต้นสาเหตุที่ทำยังไงให้มัน mass แล้วก็คนเอื้อมถึงได้นะครับชิ้นหนึ่ง49 บาทครับมันแตกต่างอยู่แล้วครับเพราะมันเป็น processed food แล้วมันเป็นแซนด์วิชเราไม่มีเมนูแซนด์วิชในนี้นะครับแล้วก็เป็นความพยายามที่ทำยังไงให้คนได้กินเนื้อแท้ได้กว้างที่สุดแค่นั้นเองพยายามที่สุดได้ประมาณนี้กับเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับต่อไป NSL พัฒนาเทคโนโลยี ล้ำยุคกว่านี้ก็อาจจะเป็น สเต็กให้เลยถึงบ้านเลยก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มันได้ประมาณแซนด์วิชนี้ครับเพราะว่ามันดังครับมันเป็นเมนูที่มันฮิตของเราอยู่แล้ว ซอสแจ่วก็คือซอสแจ่วจากในร้านของเรานะครับเรามา process ทำไงให้มันให้คนได้กินกันว่าเป็นซอสที่คนชอบเป็นรสชาติที่คนชอบครับ
โดยหลักแล้ว NSL เนี่ยพยายามหาสินค้าใหม่ๆ ตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พัฒนากับหลายๆ แบรนด์ ถ้าไปดูสินค้า NSL จะมีการ co กับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์อยู่แล้ว ทีนี้เราก็มองว่าเนื้อแท้ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่มีชื่อเสียงอยู่ในตลาดนะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับ แล้วก็เป็นการรังสรรค์อย่างที่ว่าสเต็กเนื้อเนี่ยมันจะมีเครื่องเคียงนะบางทีมันจะมีส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตส่วนที่เป็นผักหรือเป็นอะไร เราจะทำไงให้ combination ของสเต็กเนื้อเนี่ยเข้ามาอยู่ในการนำเสนอที่สะดวกขึ้น ก็เอาตัวคาร์โบไฮเดรตเอาตัวเนื้อเราใส่ชีสเพิ่มเข้าไป ทำไงให้กัดในคำเดียวเนี่ยมันเป็น combination ของทั้งหมดรวมอยู่ในคำเดียว ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคด้วย เดิน กินสเต็กได้อะไรก็คือเป็น concept ที่เรารวมเอาความอร่อยของเนื้อแท้ที่มีอร่อยอยู่แล้วนะครับ มาทำไงให้ดูสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์มากขึ้น gen ใหม่ๆนี่ก็ต้องการความรวดเร็วอยู่แล้วนะฮะแต่ที่จะไปนั่งทานสเต็กในร้าน อันนี้ก็ทานเนื้อแท้ได้ ทุกหนทุกแห่งใน เซเว่นมีเป็น 15,000 สาขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็สะดวกแล้วก็รวดเร็ว
จริงๆผมกับทาง NSL เนี่ยเรามีอะไรที่ทำกันอยู่มากกว่าอันนี้นะครับ จะค่อยๆมีอะไรออกมานะครับ แล้วก็เป็น partner ที่ดี แล้วก็น่าจะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นออกมาในอนาคตครับ
NSL เรามีโรงงานทำฮาลาลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราเป็น โรงงานฮาลาลทั้งโรงงานเลย เพราะฉะนั้นโอกาสในการจะพัฒนา product กับเนื้อแท้เนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตอาจจะเป็นของหวาน หรืออาจจะเป็นเนื้อที่เป็นในรูปแบบอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คงจะมีการพูดคุยกัน แล้วก็นำเสนอกับทีม 7-Eleven ทีมการตลาดทีม R&D เพื่อผสมผสานยังไงให้มันออกมาเป็นตัว Product ที่จับต้องได้
ก็ฝากทุกคนลองชิมนะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ยวัดละประมาณ 91 กรัมนะครับ ผมกินประมาณ 4 ชิ้น อิ่มนะครับคือ 2 คู่นะครับ เท่ากับสเต็กประมาณ 200-300 กรัมเท่าที่ร้านนะครับใครเดินทางแล้วยังอยากกินอะไรที่มันมีรสชาติหน่อยไม่ได้จืดๆนะครับ อร่อยอร่อยแล้วก็มีทั้งแป้งมีทั้ง เนื้อแล้วก็ต้องอย่างผมต้องมีน้ำตาลด้วยจะหวานๆหน่อยนะครับ มันถึงจะมีแรงก็ลองไปซื้อกินดูครับผมชอบนะ แล้วก็ผู้บริหารทุกคนเท่าที่ผมแว่วๆมาเนี่ยเขาชอบเหมือนกัน แล้วก็ชอบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นลองชิมดู ผมเองเมื่อวานจะพยายามจะไปซื้อที่ร้าน ภรรยาผมจะไปก็ไม่มีแล้วหมด ทุกคนแย่งไปกินหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองอีกทีหนึ่งนะครับ ลองไปกินแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มเข้าไปในร้านครับ 7-Eleven ครับ 7-Eleven ครับ ครับทุกสาขาครับ